สามสี่ห้าหกเจ็ด
อ้าวนี่บรรยากาศโอ้โหนี่ครับกล้ามขึ้นเป็นมัดๆเลยโอ้โหนะครับ
แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
สุดยอดจริงเลยนะครับ ผู้กำกับ
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่
อ่าข้างหน้าเอี้ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
กำกับ นะครับ อ่าให้เล็งคนเดียว อ่าดูดิ นี่ข้างหน้าเล็งดูด้วยนี่แม่สั่งนี่ อ่าเป๊ะเลยเดี๋ยวดูเขาเป๊ะเลย ดูด้วยครับดูด้วยเพราะ อ่าคนหมายหมายโอเคเลยคนเดียวเลย
แข่งขันกันบ้างเลยนะคะทุกคน เบี้ยวนิด
อ่า
เก็บภาพพอนะบอส
อ่า
แต่ staff ก็ได้ขึ้นมานิดนึงแล้วนะ
บรรยากาศ
staff ก็ได้ได้ขึ้นมานิดนึงไม่ต้องวิ่งไกลแล้ว
อาจจะเนี่ยสตาฟของเราก็จะได้สลิมขึ้นนะ
โอเคไหมคะทุกคน โอเคเลยค่ะโอ้โห slim ขึ้นทุกคนเลยค่ะ พี่หลุยก็ slim ขึ้นอ่าโค้ชเอ่อ
อ่า อันนี้ ที่บอกว่าเมื่อวานนี้บอสบอกว่าจะพามาเล่นฟิตเนส
พี่วิเชียร T2R Pro โอ้ตามมาเล่นฟิตเนสนะคะ
<laughs> พาเล่นฟิตเนส
ได้เลยได้เลย
โอ้วันนี้เราโคโชคดีเลยเพราะว่าโปรแกรมของเราอะไรฮะโปรแกรมอะไร T2R Pro
T2R Pro ค่ะแต่ว่าจะมาเปิดตัวเป็นฉบับ
เออก็เลยกลายเป็นเรื่องเรื่องสนุกสนานนะ
กิ้งไปเลย
โอ้นี่อยาก อยากมาก ตอนนี้อยากกิ้ง
ขี่หลังได้ไหมขี่หลังได้ไหม
ข้างหน้าด้วยครับ ไอ้ตรงข้างหน้าด้วย
เขาเรียกอะไรนะ
นี่ดูข้างหน้าดิดูตรงยัง
ที่ล็อกกี้อ่ะ
เอาเล็งให้ตรงนี่
อีกคนนึง
นี่นี่นี่ไม่ต้องจับเขาขยับอันนี้ไอ้ไอ้นั่นยุ่งเลย ขยับส่วนน้อยดีกว่า
แข่งแล้วไม่ ลงโทษสตาร์ทไปท่านี้ใช่ไหมเป็นโกอู้ตายแน่เลยเขา เออเนาะ
ว่ากันไปนะครับพี่น้อง
ท่า